พี่น้อง นี่แหละทะเลหัวหินเช้าเช้า น้ำกำลังขึ้นนะพี่น้อง เวลาผมนั่งทานข้าวอยู่จะได้ยินเสียงคลื่นทะเลก็นี่แหละครับพี่น้อง ดูเอา เดี๋ยวผมจะพาไปทานข้าวอ่ะก่อนพาทานข้าวพามาดูก่อนครับพี่น้อง ไปเลยครับไปทานข้าวกันเลยครับไปเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกันอีกแล้วครับทางช่องแก่นกินชมเดิม สวัสดีไปยังพี่น้องสปป.ลาวและทั้งยุโรป และทั้งเวียดนามและอีกหลายๆประเทศรวมทั้งในประเทศนำเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากพาไปชมทะเลเสาๆมาแล้วพี่น้องพามาทานข้าว ได้น้ำพริก น้ำพริกปลาร้าปลาทูพี่น้องปลาร้าปลาทู น้ำพริกกะปิพี่น้องน้ำพริกกะปิ ผักต้ม มีไอ้นี่ผักกวางตุ้งต้ม คะน้าต้ม นี่สลัดสดกับ ชะอมสด ผักขมพี่น้องผักขมผักขมต้ม ขมผักขม เดี๋ยวนี้ต้องซื้อพี่น้อง ไม่มีขายแล้ว เฮ้ยโทษทีไม่ไม่มีปลูกธรรมชาติแล้วพี่น้อง ปลูกขายเดี๋ยวต้องซื้อ หมูปลาแพง เรามากินน้ำพริก ข้าวสวย ข้าวสวยพี่น้อง นี่ มีแตง มีแตงหั่นเรียบร้อย มะเขือต้ม บวบต้มพี่น้อง กะหล่ำปีต้ม ฝนทำท่าจะตกพี่น้อง แถวทางชลบุรีทาง พัทยามีลงแล้วครับ ไม่รู้จะมาถึงหัวหินหรือเปล่านะครับพี่น้อง ตอนนี้เดี๋ยวเปิดเปิดมือเลยพี่น้อง มาแซ่บๆด้วยกันพี่น้องมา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  ทำเองนะครับพี่น้องแต่ว่าไม่ได้ทำให้ดูนะ มาเลยครับมาเลย เปิดมือเปิดเลยพี่น้อง อืม กะปิกะปิ มีน้ำพริกกะปิใส่ขึ้นมา อืม ครับ สุดยอด นี่คะน้าน้อง น้าต้ม บวบ หวาน หม้อสนามน้อง ผมถอดหัวเอามาจากช่วย มีหุงข้าวได้ ทำกับข้าวได้ หม้อทหาร ต้องตำข้นๆอ่ะไปน้ำพริกปลาทูค่อยอร่อยพี่น้อง ปักตัวเขาเริ่ม มัน ฝนตกแล้วพี่น้อง ขออนุญาตแป๊บนึงเก็บของ เนี่ยฝนยังตกอยู่นะพี่น้องแดดก็จะออกดวง มองไปในทะเลเลยพี่น้อง สลัวมืดมืดหมดแล้วเนี่ยข้างหน้า ข้างนอกทะเลเลยพี่น้องแต่ฝั่งนี้แดดออกเฉยพี่น้องดูเอาเนี่ย พระอาทิตย์ยังขึ้นอยู่เลยแต่ฝนยังตกนะพี่น้องเนี่ยดูเอาเนี่ยนี่ ดูสภาพ <laughs> ฝนยังตกเลยครับเนี่ย โอ้ยมามามาพี่น้องต่อต่อ เมื่อกี้ขอโทษขอไปกำลังอร่อยฝนตก ตกจริงๆจะตกไม่หนักหรอกพี่น้องไปเก็บผ้า ที่พูดแล้วผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปเลยเห็นไหมมันมืดมืดมาแต่ตอนนี้แดดกำลังออกพี่น้องแดดกำลังออก มาต่อต่อ โอ้ไม่ไหวเลย กำลังอร่อยกำลังอร่อยพี่น้องเนี่ยจะมืดมืดแล้วแดดมา ฝนมา เดี๋ยวอารมณ์หมดเลยพี่น้องกำลังอร่อย น้ำพริกกะปินะครับ ผักสดอย่างนี้นะ ตัวเนี้ยผักต้ม อร่อย มืดๆครับพี่น้อง เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝน อากาศมืดมืดครึ้มๆ เนี่ยมีเสียงฟ้าร้องด้วยพี่น้องเอ้ย เราต้องรีบกินรีบไปแล้ว เพราะตรงนี้ ข้างบนคนเนี่ยไม่ใช่หลังคาพี่น้องมันเป็นไม้เนี่ยพี่น้อง ข้างบนเนี่ยเป็นไม้ระแนงเห็นไหม ถ้าเกิดฝนตกหนักๆตรงผมนั่งอยู่เนี่ยพี่น้อง เนี่ยตรงผมนั่งอยู่ข้างล่างเนี่ย ก็เรียบร้อยไม้ระแนง ถ้าเป็นฝนตกลงมาก็เปียก ต้องรีบไปพี่น้องขอโทษขออภัยด้วย คลิปนี้จะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ น้อง วันนี้ขอจบภารกิจไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน กินกำลังอร่อยฝนตกพี่น้องวันนี้ก็ คลิปเลยไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ยังไงก็ขอโทษขอโทษขออภัยด้วยนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมด้วยนะครับพี่น้อง ยังไงก็ไปลอง จัดดูพี่น้องน้ำพริก ปลาทูน้ำพริกกะปิผักต้มผักสดผักลวก อย่างนี้เลยพี่น้องสุดยอด สำหรับวันนี้ช่องแก่นกินชมจากลาไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบายสวัสดีครับ